สวัสดีครับ พบกับผมกับก๊อฟอีกแล้วนะครับ ในช่องYinFinFoodพากินพาเที่ยว วันนี้เราสองคนมาเช็คอินกันที่
วัด
วัดอะไรนะ
ถ้ำเอ้ยไม่ใช่วัดถ้ำ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ วัดพระธาตุบังพวนจังหวัดหนองคาย
เออพระบางพวนใช่
นี่ครับ
เรา
วันนี้เราจะพามาดูอารยธรรม 2,000 ปีของพระธาตุบังพวนกันนะครับ
2,000เลยเหรอ
2,000 ปี เพราะที่นี่มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์2,000
โอ้
ปีด้วยนี่พี่เคยอ่านประวัติ
เออ เอ้ยก็ผิงขาวนะก่อนหน้านี้ไฟไหม้ใช่ไหมยังขาว
มีไฟไหม้ตรงนู้นแต่ว่าทำใหม่หมดแล้วล่ะบูรณะใหม่หมดแล้ว
ใช่ไหม ยังไม่เคยมาดูเลยนะ ตั้งแต่หลัง
ใช่เพราะเดี๋ยวจะพาไปเดินดูพระธาตุเลยนะครับ เพราะพระธาตุนี่จะมีอัฐิของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ จะจำไม่ได้ว่าส่วนไหน เคยอ่านประวัติคร่าว
มีคนมาเยอะนะ เนี่ยคนมาเที่ยวเต็มเลย
ๆเนี่ย นี่ครับดูที่จอดรถ
เออคนมา
นี่ หน้าวัดนี่มีจอดที่จอดรถกว้างขวางเลยนะครับ ตอนเรามาเนี่ยเรามาประมาณเที่ยงตรงเลย แดดกันแรงๆเลยตอนนี้ <laughs>
เข้าไปในวัดก็ร่มแล้วเนี่ยเข้าไปมันมีต้นไม้เยอะ
แดดแรงจริงๆนะครับเดี๋ยวดูให้ดูกล้องหน้าเห็นไหมครับ เข้าไปในร่มรื่นต้นไม้เยอะมาก แล้วจะมีพวกเขาเรียกนะโบราณสถานเยอะมากเลยเป็นจุดๆมีเจดีย์ต่าง
เออแปลกนะมันโบราณจริงนะมีแค่จุดนี้จุดเดียวนะ
ๆใช่ ได้เป็นเหมือนศิลาแลงทั้งนั้นเลยนะศิลาแลงมีก้อนอิฐโบราณอย่างเงี้ย ขลังมากขลังมาก นี่ครับนี่จะเป็นบริเวณลานจอดรถนะครับเดี๋ยวผมถ่ายดูรอบๆใช่เนี่ย
สะดวกสบายนะใครมา
จอดปุ๊บแล้วก็เดินเข้าวัดตรงนี้เลย
ใครมาเที่ยวหนองคายก็แวะมาได้เพราะว่าไม่ไกลนะจากนั้น
เนี่ย 360 องศา
ก่อนถึงหนองคาย
มาจากเส้นอุดรหนองคาย มาจากถนนใหญ่ประมาณสัก13 กิโลแค่นั้นเอง
มีของขาย
มีของกินตลอดทางเลยของขายเยอะมากอ๋อเป็นพวก ผลไม้ข้าวจี่
เคยจี
น้ำไส้กรอก มาเดี๋ยวเราไปจุดแรกกันเลย ใช่ใช่จุดนี้จุดเส้นโซนของขาย
ขายของ
นี่ไง อันนี้ป่ะใช่ไหม
มีขอเชิญ
นี่ไงที่เขาบอกเมื่อกี้เรื่องไฟไหม้นี่ไงเห็นไหม นี่
ไม่มันเกิดเหตุเมื่อวันที่ 12ขอเชิญร่วมบูรณะ
ใช่ใช่ 12 เมษายน67นี่ไฟไหม้ ตอนนี้ก็มีนี่นะครับ สามารถร่วมทำบุญนะครับ บูรณะอุโบสถที่ไฟไหม้นะครับ ที่บัญชีที่เลยนะครับ นี่ผมให้ดูเลยบัญชีเลยแคปกันได้ฮะ
นี่มีคนมาเผานะพี่นี่ไงเมื่อเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถทำการจับกุมผู้ก่อเหตุอ๋อมีคนมาเผานะ
อ๋อมีคนมาเผาจริงด้วย นี่นะครับ บัญชีนี่นะครับ แล้วก็นี่สามารถสแกนตรงนี้ได้ มาทำบุญก็ได้นะครับ
แล้วก็ตัดสินโทษแล้ว ตัดสินโทษแล้วด้วย
เพิ่งรู้เนี่ยมีคนมาเผาตอนแรกนึกว่าไหม้เอง
อืม
นึกแบบธูปเทียนอะไรอย่างเงี้ย นี่อย่าลืมทำบุญกันนะครับเดี๋ยวเรามาจุดแรกกันก่อนเลยเนี่ยผมพาดูจุดแรกก่อน
มีคนของขายเต็มเลย
จุดแรกนี่จะเกี่ยวกับพระนาคปกอ๋อเดินเข้ามาจะเป็นที่ขายของ
อือฮึ
ใช่ใช่ นี่ไงจุดแรกที่บอก ตรงนี้เป็นพระนาคปกแบบโบราณเกือบล้ม แต่ผมพามาดูครับ
บอกแก่ไหมวันนี้
เก่าจริงก็ 2,000 ปีอ่ะ
เออ ไม่น่าเชื่อ
องค์นี้คือ พญานาคมุจลินยังไง ดู
พญานาคมุจลินเออเก่าจริง
เก่ามาก ใช่ใช่เดี๋ยวเข้าไปดูขอไหว้พระไหมเข้ามาดูนี่ครับ นี่คือ พ่อปู่พญานาคมุจลินนะครับผม นี่ผมค่อยๆแผนกล้องให้ดูเลยความ อลังการและดูเก่ามากครับด้านข้างๆก็จะมีกำแพงนะครับ กำแพงโบราณเก่ามาก มีตู้ไปรษณีย์ส่งบุญนะครับทางนี้ ส่วนตัวนี้จะมีคาถานะครับเอาไว้บูชาพ่อปู่พญามุจลินนะครับผม นี่ เดี๋ยวเรามาดูกัน เรามาจุดแรกแล้ว เก่าดีไหมก๊อฟ
จริง
ฮะเก่าจริง
โบราณมากเลย
ด้านหน้านี้จะมีพระศิวลีด้วยนะครับนี่ พระศิวลีพร้อมคาถาบูชาพระศิวลีนะครับนี่ไงบ่อพญาที่บอก
อืม
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
นี่ข้างหลังดูเห็นพื้นไหม
ใช่ใช่พาไปดูใกล้เลย เขากำลังล้างบ่อน้ำเลย ตรงนี้เนี่ยชื่อว่าอะไรนะสระมุจลินบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดหนองคายเลยล่ะนี่ไงมีประวัติด้วยนะครับคร่าวๆนี่ครับเป็นประวัติ
ไป กดหยุดอ่านเนาะ
ใช่ใช่เนี่ยครับนี่แคปอ่านได้เลย บ่อน้ำมุจลินนี่ไงหรือสระพญานาคงูนี่ตั้งแต่หนังสือโบราณตั้งแต่หนังสือใบลานเลยเนี่ย โอ้โหเก่าแก่เดี๋ยวผมพาไปดู ดูนี้เลย นี่นะครับตอนนี้เขากำลังเจ้าหน้าที่นะครับกำลังล้างพวกคราบดินคราบโคลนอยู่นะครับตรงกลางเนี่ยจะมีพญานาคนะครับเนี่ยตอนนี้เขาสูบน้ำออกแล้ว เห็นพวกศิลาแลงเนี่ยครับข้างๆเนี่ยเป็นศิลาแลงหมดเลย บ่อน้ำมันลึกมากเลยนะครับโอ้โหลึกมากี่เมตรได้5-6 เมตรได้ไหม นะลึกเหมือนกันนะ
คนก็ตกเนี่ยคน
สูบ สืบ
5 เมตรเนี่ย
เนี่ยแบบสูบน้ำออกจนแห้งเลยอ่ะตรงนี้จะเป็นสะพานนะครับสามารถลงได้นะครับ ข้างล่างเป็นศิลาแลงหมดเลยก๊อฟดูดิพื้นอ่ะ
คืออะไรคืออะไรคือ
นี่ไงนี่คือศิลาแลงอย่างเงี้ยตรงเนี้ยจะเป็นอย่างเงี้ย
เขาเรียกก้อนอิฐ
เขาเรียกศิลาแลง ที่สมัยโบราณเนี่ยเขาจะไม่มีก้อนอิฐไงเขาใช้ศิลาแลงเนี่ยในการก่อสร้างสิ่งต่างๆพวกกำแพงวัดเห็นไหม
แต่มันก็ดีมันใหญ่เลยนะ
กำแพงวัด แข็งแรง
มันใหญ่กว่าอิฐแดงอะ
ตรงนี้จะเป็น
ที่กะว่า
พ่อปู่มุจลินนะครับเหมือนเดิม มีพานใบสีพญานาคอลังการมากเลยดูพานใบสีดิ เดี๋ยวผมให้ดูพาน น่ะสวยมากครับ องค์นี้จะเป็น พญาพ่อปู่มุจลินนะครับผมนี่
นี่พี่ดู
องค์นี้กับข้างในเลยครับฮะ
มีรอด ไอ้อันนี้มาด้วย
รอ10ก็มา
มาวัดนี้ด้วยนี่ดูความสำคัญเนาะ ของวัดนี้นะเออ
นี่ไงบอกแล้วว่าบ่อเนี่ย
ใช่อันนี้สำคัญมาก
ใช่สระน้ำมุจลินเนี่ยร10ก็เคยมาส่งน้ำตรงนี้ด้วยนะเห็นไหม
ๆเออ
ส่งพระมุ
ยอดเลย
ทลาภิเษกนี่ไงรัชกาลที่10ก็คือการลดน้ำที่พระเศียร
อืม
เนี่ยมีภาพประกอบด้วยนะครับ
หายากนะวัดที่แบบท่านจะไปอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เฮ้ย
อันนี้แสดงว่าวัดนี้สำคัญมากตรงนี้สำคัญ
มีข้อห้ามด้วยนะ
ตรงนี้สำคัญมากนะ
สระน้ำมุจลินเนี่ยห้ามสุภาพสตรีลงสระน้ำนะครับนี่ครับตามนี่เลยตามป้ายนี่เลย
เออเพราะว่าอะไรมีเหตุผลอะไรด้วย
ไม่รู้เดี๋ยวเราลองหาในเน็ต แล้วส่วนตรงนี้จะเป็นจุดบวงสรวง อ๋ออันนี้ก็คือไม่มีแล้วเป็นป้ายประจำจังหวัดเฉยๆ นี่เห็นไหมโบราณทุกอย่างจะเก่าๆเลยเห็นไหม
แปลกดีเนาะ
เก่าทุกอย่าง
แปลกที่มันมาตั้งอยู่ตรงนี้ที่เดียวเลย
ดูต้นโพ
น่าจะตรงนี้น่าจะเป็นที่สำคัญสมัยก่อนเลย
อลังการมาก
น่าจะเป็นแบบวัดสมัยก่อนอะไรเงี้ย
ใช่ เขาบอกเป็นวัดและเป็นจุดตั้งค่ายอยู่นะนี่ไง
วัดโบราณ เออส่วนใหญ่เขาจะตั้งค่ายในวัดเนี่ยเหมือนที่เราเห็นวันนั้นเห็นไหม
ใช่
ค่ายทหารกับวัดมันเป็นของคู่กันไง
นี่ครับคลิปนี้นะผมจะถ่ายนะครับ ถ่ายพามาชมวัดนะครับใครที่ไม่ได้มาวัดเนี่ยดูคลิปผมได้เลย ผมจะพยายามถ่ายแบบยาวๆเร็วๆเหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาทางขวาก่อนก็เข้าข้างในทางซ้ายนี่เป็น
ไม่สำคัญสุดใช่ไหม
สำคัญที่สุด
ของวัดนี้
คนเยอะอยู่ เก่าจริงนี่ดูดิเห็นไหม ดูเจดี เนี่ยจะมีหมายเลขด้วยนะแต่เลขจริงมีทั้งหมด9เจดีนะถ้าจำไม่ผิด
เร็วๆนะ เออใช่
มีทั้งหมด9เจดีอันนี้คือเจดีอันนี้คือเจดีที่ 5ใช่ใช่จุดรอบๆนี่เลย
เป็นจุดเป็นจุดนะ
นี่ไง เก่าจริงดูดิ
เก่าจริงว่ะ
เนี่ยดีนะเข้ามาบูรณะ
แต่สมัยไหน แบบนี้เป็นอันซีนได้ไหมหรือว่าไงไม่ได้
ใช่ใช่เป็นระดับประเทศเลยยังไม่ถึงระดับโลกระดับประเทศอยู่
มรดกได้ไหม
ดูต้นโพดิก๊อฟเห็นต้นโพไหมใหญ่มาก
เออนั่นนะผมเห็นแล้วขนลุก
เดี๋ยวพาเข้าตรงนี้เป็นจุด
อันนี้
ทำบุญเดี๋ยวให้ดูจุดทำบุญก่อน ตรงนี้คือนี่ทำบุญ
มันเกิด
ใช่ใช่
ใส่บาตรเทโวเทโว
ทำบุญ เขาเรียกว่าใส่บาตร108
เอ้ยใช่จริงเลยเอ้าพี่ทำไมรู้
มันพี่คอฟบ่อย เห็นไหมล่ะจริงๆเห็นไหมล่ะ
เรา
ใส่บาตร 108 เห็นไหม
ทำบุญแบบวัน 108
เข้าไปให้เราไปจุดแข็งแรงแล้วมาก๊อปไป
ได้ เออนี่เก่าจริงเนี่ย
ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นพระประจำวันเกิดนะครับผมนี่มีทุกวันมีครบ7วันเลย
อันนี้คือแบบพระที่ทำขึ้นมาใหม่แล้วเนี่ยเดิน
ใช่นี่คือพระที่ทำใหม่แต่พระนี่คือพระใหม่หมดเลย
แบบใหม่แล้วทำบุญแบบใหม่ไม่ต้องมีตู้บริจาคแล้ว
ไหน นี่ไงมันสามารถเขาเรียกว่าเติมบุญนี่ไง
ตู้เติมบุญ
สามารถเติมบุญได้ที่นี้เลย เคยเห็นไปรษณีย์บุญเปล่านี่ตู้ไปรษณีย์ส่งบุญ
นะครับ
นี่ไงตรงนี้เนี่ยอุทิศ ให้บิดามารดานี่อุทิศค่าน้ำค่าไฟนี่อุทิศทุนการศึกษาให้เณร
อันนี้เขาเปิดโรงเรียนสอนไงเป็นโรงเรียน
ใช่มีทุกอย่างมีทุกอย่างครบ
เป็นโรงเรียนเขาเรียกโรงเรียนวัดเหรอเนี่ยใช่ไหม
นี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูความเก่าแก่นะครับ
โรงเรียนวัด โรงเรียนวัดก็มีแล้วนะมีประกาศมีแบบจบวุฒิเนี่ย
ใช่ใช่ก็เหมือนปรริญญา
มีวุฒิให้ด้วยนะ ไอ้ผมไปเรียนแต่พระอยู่วัดเฉย
ที่เขาเรียกปรริญญา นี่ไงตัวนี้คือพระประจำวันเกิดเดี๋ยวให้ดูข้างในครับบรรยากาศ
ๆพี่พระตรงไหนวะ
ฮะ
พี่เกิดวันอะไร
พี่เกิดวันพฤหัสอยู่ทางนู้นพฤหัสอยู่ทางนู้นนี่
ไม่พระ
เพราะ สังเกตดูวันพุธเนี่ยจะมีพุธกลางวันพุธกลางคืนใช่ไหมเพราะเป็นวันตรงกลางไง
ของก๊อฟเนี่ยพระนอนเนี่ย
นี่จะเป็นวันพฤหัส นี่ องค์นี้ภาพประจำวันเกิดพี่ มาเดี๋ยวพาเข้าห้องในกัน องค์นี้เขาเรียกว่า อะไรอ่ะหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่องค์ดำก็ ไหน
เขาใช้อะไรเชื่อม
ปูนไง
ปูนเหรอ
นี่คือเขาอันนี้คือนี่เขาบูรณะแล้วนะ
ไม่แต่ก่อนมีปูนอย่างไม่มี
แต่ก่อนไม่มีใช้เป็นโคลนเป็นโคลน
ดินหินเหรอ ไอ้ดินทรายหินปูน
เป็นโคลนเป็นโคลนเชื่อม
อ๋อคน
เห็นไหมเป็นโคลนเชื่อมต่างๆนะเป็นโคลนในการเชื่อมอิฐ
เมื่อก่อนไม่มีปูนนะ
ใช่
โอ้
ดูดิเก่ามาก
ใช้ยากจริงเลย
นี่คือ พระใหญ่องค์ดำ
ยอด
เก่ามากดูดิ นี่ผมจะให้ดูนะครับ ท่านองค์ท่านเก่าแก่มากนะครับ ส่วนด้านนี้อาจจะเป็น คาถาบูชากราบไหว้พระเจ้าใหญ่องค์ดำนะครับ องค์ท่านศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับ ใครไปใครมาก็ต้องมากราบไหว้พระองค์ดำนะครับผม ท่านเป็นพระประจำ วัดพระธาตุบังพวนเลยนะครับผม นี่ มีพระพุทธรูปเยอะแยะเลยผมก็ค่อยแผนกล้องดู ท่านเก่าเรื่องสง่ามากครับผม เก่ามากเลยนะครับ ส่วนนี้ตรงนี้จะเป็น เขาเรียกว่าจุดบูชาวัตถุมงคลนะครับ จะมีพระนาคปกมุจลินด้วยนะครับตัวนี้จะเป็นพระต่างๆตรงนี้ก็จะเป็นพระนาคปกเห็นไหมครับเป็นที่บูชาวัตถุมงคลนะครับผม ตามนี้เลย มีราคาบอกหมดเลยนะครับ นี่มีที่เสี่ยงเซียมซีด้วย
นี่ตอนแต่ก่อนสมัยที่มันยังไม่มีหลังคาเนี่ยเขาก็อยู่แบบนี้เหรอตั้งอย่างนี้กลางแจ้งเลยเหรอ
ใช่ เพราะว่าเสาเห็นไหมเห็นปลายเสาไหมมีแต่ปลายเสาข้างบนไม่มีหลังคานะแต่ก่อน
อ๋อมันล่มอะเนาะมันล่ม
มันถล่มหมดแล้ว
อ๋อนี่คือเสาเก่าใช่ไหมเนี่ย
แต่นี่คือเสาเก่าหมดเลย
อืม
เห็นไหมจะมีแค่ยอดทุกต้นเลย ท่านก็อยู่กลางแดดตลอดเลยมานานเลยล่ะ
เออ
ทำดี
สุดยอดว่ะ
สุดยอดดี หายากมาก นี่ใบเสี่ยงเซียมซี
นี่ทำจากอะไรทำมาจากอะไรพี่เนี่ย
นี่แต่ อิฐแดงไง
ทำมาจากอะไร
ฮะ
ดินเผาเหรอ
ใช่เอาดินเหนียวไปเผาไง
ดินเหนียวเนี่ย อืม
เนี่ยคือไฮไลท์ที่นี่คือพระธาตุ ที่มีอัฐิของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์เนี่ยเราต้องไปไหว้แล้วเดิน3 รอบ
กระดูกของพระพุทธเจ้าเลยไม่ธรรมดาเลย
ตรงนั้นอะ ใช่ใช่
ระดับโลกเลย
แต่จำไม่ได้ว่าส่วนไหน
ชิ้นหนึ่ง
ชิ้นหนึ่งมีชิ้นหนึ่ง นี่นะครับผมเราจะพาไปชมพระธาตุนะครับผม นี่ชมความงดงามของพระธาตุกันนะครับ ไงข้างบนเป็นทองสวยอลามเลยดิ สวยจริงๆ
นี่คือเอาจริงๆคือมันเป็นที่ใส่กระดูกใช่ไหม
เป็นที่เก็บอัฐิธาตุ
คำว่าพระธาตุ ของทุกที่ใช่ไหมทุกที่ที่มี
ของ สมมติถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเนี่ยก็จะเป็นพวกพระเกจิอาจารย์ดังๆเป็นที่เก็บอัฐิธาตุ
อืม อ๋อก็คือเหมือนแบบถ้าเป็นของคนธรรมดาก็จะเป็นอะไรเล็กใช่ไหมที่ตามวัดนะ
ประมาณนั้นแหละเป็น
ธาตุอะไรตามวัดแต่ว่าอันนี้ถ้าเป็น
โก ฏเล็ก
เอออ๋อเข้าใจแล้ว
ๆเดี๋ยวผมจะพาไปเดิน
ธาตุก็คือว่าธาตุคือเก็บกระดูกอะไร
ใช่อัฐิธาตุนี่ตรงนี้นะครับเป็นคาถาบูชาพระธาตุบังพวนเดี๋ยวผมจะพาไปเดินแค่รอบหนึ่งพอ
ที่ของ
พาไปดูความสวยงามรอบๆพระเจดีย์
แสดงว่าถ้าเห็นถ้าเราเห็นลักษณะแบบนี้คือที่เก็บกระดูกใช่ไหม
ใช่เราต้อง
ของอะไรของสักคันของสักคนหนึ่ง
วนขวาใช่
อย่างเช่นแบบเชียงใหม่ที่เราไปคือก็
เชียงใหม่ก็มีเป็นเหมือนกันเชียงใหม่ก็มีอัฐิของพระพุทธเจ้าเหมือนกันแต่ว่าไม่รู้ส่วนไหน
อ๋อกระดูก อ๋อ แล้วแต่ว่าถ้าวัดส่วนใหญ่จะเป็นวัดที่สำคัญสำคัญเนาะถึงจะมีแบบนี้เนาะ
ต้องระดับประเทศไง
ใช่ถ้าวัดธรรมดาไม่มีนะ
ถึงจะมี วัดธรรมดาส่วนมากจะเป็นอัฐิของเกจิอาจารย์ดังๆไงดูพระพุทธรูปรอบๆด้าน
อืม
พระธาตุองค์สีขาวฮะ
ข้างในเป็นโป่งไหมพี่ ข้างในเป็นโป่งไหมหรือว่าเป็นตันหมด
ข้างในเหรอไม่รู้ไม่เคยเข้า
มีทางเข้าไหม
เดี๋ยวลองดูเดินดูก่อน
มันก็ต้องมีดิใช่ไหม
พระพุทธรูปองค์สีขาวนะครับแล้วก็จะมียอดสีทอง
อืมส่วนมากข้างในจะเป็นทองจริงเลยนะใช่เนาะมียอดไป
ส่วน ใช่ปลายทั้งปลายเป็นยอดจริงเป็นทองจริง
นั่นแหละ ให้มันดูแบบสมสีอะไรเงี้ย
ข้างๆเนี่ยจะเป็นรูป พระพุทธเจ้าพระพุทธรูป
แสดงว่าพวกนี้ก็ใช่หมดเลยนะที่เก็บกระดูกหมดเลยใช่ไหมสมัยก่อน
ไหน อันนี้น่าจะเป็นของพวกกิติอาจารย์ดังๆสมัยเก่าใช่ดูดิโบราณมากอ่ะโบราณทุกจุดเลยที่นี่
สมัยก่อน เพราะส่วนใหญ่เราเห็นตามวัดก็จะเล็กๆไง
โอ้ดูพระแก้วมรกตองค์สีขาว ซึ่งเราไม่ค่อยเห็นนะเราเห็นแต่สีเขียวสังเกตเห็นไหม
มรกตแปลว่าสีเขียวแสดงว่าไม่ได้มรกตอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ใช่ ก็คือพระแก้วมรกตนั่นแหละเพราะว่า ทรงเครื่องใช่เลยไงทรงเครื่องหน้าตาใช่หมดเลยเป็นมีหน้าปกด้วย ดูดิสวยมากเลยนี่ดูพระ
หลวงปู่มั่น สูงสี
ใช่เป็นเกจิอาจารย์เนี่ยหลวงปู่มั่นครูบาศรีวิชัยของจังหวัดเชียงใหม่ นี่หลวงพ่อทันใจก็มานี่ไงหลวงพ่อทันใจ
โอ้นี่สวย
องค์นี้สวยสุด
โอ้นี่ก็สวย
ดูพญานาคดิอลังการมาก เนี่ยใครที่เป็นเขาเรียกอะไรนะลูกหลานพญานาคหรือว่าศรัทธาในพญานาคนะครับ แบบแนะนำเลยครับต้องมากราบไหว้ที่วัดนี้นะครับเพราะวัดนี้ก็มีตำนานเกี่ยวกับพญานาคด้วยโดยเฉพาะไอ้บ่อน้ำเขาเรียกนะบ่อน้ำมุจลินน่ะ
โอ้โห
จะเกี่ยวกับพญานาคโดยตรง
มันจะมีคือใครไม่รู้เลยผมก็หา
เป็นพญานาคองค์หนึ่งชื่อพญามุจลินไง
ใช่ไหมอ๋อ
คือเราจะคุ้นกับ พ่อปู่ศรีสุโธใช่ไหม
อืม
นั่นก็คือพญานาคองค์หนึ่งพญานาคสีเขียวพญามุจลินเนี่ยอาจจะสีไหนก็ไม่จำไม่ได้คือมันมีทั้งหมด7สีอะ
สีดำเหรอ คืออาจจะสีดำก็ได้นะเพราะในเรื่องราวเกี่ยวกับไอ้พระองค์สีดำพระองค์ดำอะไร
มุจลินใช่ไหมนะ เนี่ยพาไปดูรอบหนึ่งพอ
ไม่ใช่ เดี๋ยวไปหาข้อมูล
เดี๋ยวไปดูที่อื่นต่อเพราะว่ามีอีกหลายจุดที่วัดนี้ที่เรา
ใหญ่ มา
อุ้ยเกือบลื่น ตรงนี้นี่องค์นี้เลยท้าวเวสสุวรรณ
พี่เอชอบ
ใช่ ชอบมากท้าวเวสสุวรรณ
โอ้เทียนนี่ เทียนจริงด้วย
ท้าวเวสสุวรรณท่านองค์ท่านสีเขียวทรงเครื่องสีทอง
เทียนใหญ่มากี
เท ยนโคตรพรรษา <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงมีคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณด้วยนะครับ ตรงนี้ นะครับที่เรามาเนี่ยทุกจุดเนี่ยจะมีตรงนี้เลยนะครับ เชิญร่วมเฮ้ยเสียงอะไรอ๋อเขาตีฆ้อง มีที่ตีฆ้องด้วย
ลองไหม
ฮะ
สักตึมไหม
ลองดู
ของใหญ่เลยเมียเล็ก
ลองได้สัก 3 ครั้งนะเอาอันใหญ่สิ3 ครั้ง ขอดังๆนะก๊อฟ
เฮ้ยไม่หายสั่นเลย
ดังๆถู
ถ้าเป็นที่เฟิร์สเคยทำ
คือให้มันกังวาน
จากกา
เล่นกล้ามาเพื่อสิ่งนี้ สะเทือนไหม อีกสองอีกสอง อีกหนึ่งอีกหนึ่ง โอเค
ขนลุก กังวานมาก
ครับ เหมือนถึงมาบอกนะครับตอนนี้เรามาทุกจุดเนี่ยทุกจุดก็จะมี เขาเรียกอะไรนะไวนิล ขอเชิญร่วมทำบุญแบบนี้นะครับนี่ครับหลังจากที่เกิดเหตุเพลิงไหม้มีหลายจุดมากเลย
ไหนที่เพลิงไหม้ไปดูดิ
ฮะ
ตรงไหนมันไหม้
อุโบสถ
อยู่ตรงไหนของเนี่ย
นี่ไง
แล้วมันอยู่ไหนของวัดอ่ะ
ตรงนู้นเปล่าตรงนู้นจะมีอุโบสถ
เดินไปดู เดินไปดูนี่ เขาบูรณะแล้วนะ
เขาบูรณะแล้วก็เราก็ไม่เห็นอะไรแล้วตอนนี้ ตรงนี้จะเป็นจุดร่วมทำบุญ เนี่ยน่าจะเป็นตรงนู้นอุโบสถนั่นไง เดี๋ยวพาไปดูนี่ไงอุโบสถเห็นไหมนะ นี่ครับพาชมบรรยากาศรอบๆนะครับ
หายากนะวัดที่มีแบบวัตถุโบราณแบบเยอะๆอย่างเงี้ยเนี่ยมันโบราณจริงนี่
โอ้ยโบราณจริง
เออ
ไปดูตรงนู้นองค์นั้นก็โบราณ
อันนี้อาจจะเป็นเขาตกแต่งเขาแล้วแต่พวกพื้นดินพวกอะไร
นี่ทุกอย่างโบราณหมดเลยเดิมๆหมดเลยเห็นไหมเนี่ยดูดิ
อ๋อเหรอ เขาไม่บูรณะด้วยเขาปล่อยไว้
ไม่ใช่
โอ้ยนี่เก่ามากเลยนะ
เก่าดิ
ไม่ใช่แผ่นนี้
แผ่นศิลาแลงนี่ใช่แต่อันนี้ไม่ใช่นะไอ้แกคือเบิร์นไม่ใช่แต่ศิลาแลงนี่ใช่ของอันนี้เดิมๆหมดเลย
อืม
นี่องค์นี้ดูดิเห็นไหมนี่เนี่ยอันนี้เจดีย์องค์ที่2จำได้มีทั้งหมด9องค์หรือ7องค์นี่แหละจำไม่ผิด
อืม เขาก็ปล่อยให้ตากแดดตากลมตากฝนอย่างนี้เหรอให้มันอยู่ตามธรรมชาติอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แบบนี้แหละ จะมีแค่องค์พระประธานอย่างเดียวที่มีร่มแบบนี้
อืม
นอกนั้นจะอยู่แบบนี้หมด
เขาก็เลยตีว่าสำคัญที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอยู่ในร่ม
ใช่
นี่
เนี่ยองค์นี้คือพระศิวลีอีกแล้วนะครับ โบราณมาก
มันเอาไว้เก็บไว้ในใครวะ เก็บใครอะเก็บกระดูกใครอะ
ไม่รู้เนี่ยเห็นไหมอันนี้
แต่ว่าข้างในก็ถ้าทุบออกมาก็ต้องมีกระดูกสิ
อาจจะมีกุพระแบบโบราณอะ
ถามว่าเจดีย์สมัยก่อนเขาไว้ทำอะไร
พระ
มีหน้าที่อะไร
นี่ไงอันนี้เป็นเจดีย์หมายเลข3แล้ว ตรงนั้นจะเป็นศาลาธรรมนะครับผมนี่ของวัดพระธาตุบังพวน ลองถ่ายให้ดูเลย
เจดีย์สมัยก่อนมีไว้ทำอะไร
เราอยากรู้แล้วเราก็ถาม ChatGPT
สงสัยมานานแล้วครับไม่ทำ
บอกได้หมดใช่ไหม ChatGPT เขาว่าอะไร
เจดีย์สมัยก่อนสร้างขึ้นเพื่อเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางศาสนาโดยเฉพาะพุทธศาสนามีจุดสำคัญหลักๆดังนี้ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุคืออะไร
เหมือนที่บอกแล้วก็อธิธาตุไงกระดูกไงภาษาลีธาตุของพระพุทธเจ้า
กระดูก บรรจุอัฐิของพระอรหันต์หรือพระผู้ใหญ่
เกจิที่ไปบอกไง
อ๋อก็คืออันนี้คือเก็บกระดูกพระนะพูดตรงๆเลยถ้าตีไป
ใช่กระดูกพระที่เกจิอาจารย์ดัง
อาจจะเป็นแล้วแต่ระดับ อาจจะดังเลย
ๆใช่ต้องดังระดับถึงต้อง
ต้องดังเลย เป็น อนุสถาน อนุสรณ์สถานอนุสรณ์ให้แบบเราระลึกถึงคนคนหนึ่งอะไรเงี้ยพระองค์นั้นหรือว่าอะไร
ใช่ใช่ใช่
เป็นสัญลักษณ์ของความศรัทธา
ใช่
เป็นศูนย์รวมจิตใจของชุมชนอ๋อ เข้าใจแล้วก็ว่างงเขาทำทำไมเขาเจดีย์อย่างเงี้ย
เป็นที่เก็บอธิธาตุนั่นแหละ
ทำเพื่อ เหมือนสร้างบ้านให้คนที่แบบเสียชีวิตไปแล้วคนที่ดังๆนะ
ประมาณเนี้ย
อาจจะเป็นที่เก็บกระดูกที่อะไรมันไม่มีที่เก็บนะทุกคนธรรมดาก็ฝังดินนะสมัยก่อนนะ
ใช่ฝังดินใส่ไห
ฝังดินเผาไปอันนี้ก็เก็บไว้ให้คนระลึกถึงเพราะว่ามันมีแบบ อะไรนะ ความแบบศรัทธาอยู่อย่างเงี้ยไม่อยากให้หายไป
ให้คนมากราบไหว้ไง
ถ้าแบบให้หายไปเลยมันก็หายได้นะแต่คือเขาไม่อยากให้หายไปเนาะ
ใช่
เขาก็เลยต้องทำเจดีย์ขึ้นมาแบบ สมัยใหม่ก็จะเป็นแบบนั้นเลยมีสวยๆแบบนั้นเลย
ใช่อย่างเงี้ยเนี่ยสวย
สมัยใหม่อันนั้นแบบให้ความสำคัญแบบมาก
ใช่แล้ว
ๆมีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยที่ไหนครับพี่ป่ะ
พระธาตุดอยสุเทพ
เจดีย์ ใหญ่สุดแล้วใช่ไหมไอ้ที่เราไปนะ
คิดว่าน่าจะใหญ่สุดหรือไม่พระธาตุพนม นะมีใหญ่เรื่อยๆพระพุทธเจ้าอีกอะใช่แต่ไม่รู้ส่วนไหน
พระธาตุพนมเก็บกระดูกใคร พระพุทธเจ้าหมดเลย
ที่มีส่วนมากก็ พระธาตุละหนึ่งชิ้นกระดูกอะแต่ไม่รู้ส่วนไหนกัน
สงสัยเราก็สงสัยว่า
ทาง ChatGPT ต่อ
มันมีกี่อัน
ถามในพระธาตุพนมเก็บกระดูกส่วนไหนที่ถามก็นี่
พระธาตุ ที่เก็บอัฐิของพระพุทธเจ้า มีทั้งหมดกี่ที่ ในโลก นี่อย่างนี้เลย
เอาในโลกเลยเหรอ
แหมดู พระธาตุที่เก็บ อัฐิ พิมพ์อัฐิผิด
อืม
อัฐิ
พี่ว่าที่อินเดียจะเยอะ
ใช่
เป็นไงบ้าง8 แห่ง
มี8แห่งสารีริกธาตุ
โคราชเหรอ
ทำไมใน ChatGPT มันบอกว่า
อันนี้เป็น
ต้องบอกว่าในไทยเนาะ
ในไทยต้องบอกในไทยเราไปถามทั่วโลกไงส่วนไปอยู่อินเดียหมดทั้งนั้นเลยส่วนมาก
พระบรมสารีริกธาตุในประเทศไทย เกือบ20แห่งระดับนี่พระธาตุพนมอะพี่บอกจริงที่เลือก
นี่เป็นพระพนมเห็นไหม
ที่สองคือพระธาตุเรนู
พระธาตุเรนูนครพนมอีกพระธาตุเชิงชุมสกล
พระธาตุเชิงชุม แล้วก็
พระธาตุจำลอง
พระธาตุจำลอง
อุดรก็มีที่พี่เคยไปไหว้แล้วไง
อ๋อนี่คือจำลองเนี่ยเลย
ฮะ
ใช่ไหมพระธาตุจำลองมีขอนแก่นอุดรบุรีรัมย์
ไม่พระธาตุพนมที่อุดรเนี่ยพี่ก็เคยไปเป็นเขาเรียกว่าเป็นพระธาตุฝาแฝด เป็นพระธาตุองค์น้อง
เขาจำลองเฉยเขาว่าข้างในอาจจะไม่มีกระดูกจริงแค่จำลองขึ้นมาเฉย เพื่อแบบเป็นระลึกถึงอะไรเงี้ยอาจจะไม่มีกระดูกจริง ดอยสุเทพ
ที่พี่บอกไง
พระธาตุอะไรเนี่ยลำพูน
หิริกุลชัย
ดอยตุงแล้วก็ลำปางภาคใต้ก็จะมี
ลำปางหลวง
แล้วก็มีเยอะอยู่นะหลายที่นะ
เยอะอยู่
อ๋ออันที่จริงๆที่มันมีกระดูกจริงนะคือมีไม่กี่ที่
มีไม่กี่ที่
มีแต่ว่าอันนี้คืออันนี้ก็จำลองเหมือนกัน
คือส่วนมากของพระพุทธเจ้ามีไม่กี่ที่แต่ถ้าเป็นเกจิอาจารย์ดังๆอ่ะมีเกือบทุกจังหวัด
อ่า ใช่ อันนี้
เพราะว่าแต่ละจังหวัดก็มีเกจิของดังๆใช่ไหมล่ะ
อืม
อย่างนั้นคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะตอนนี้ผมก็พามาเดินครบรอบครบวัดแล้วล่ะ
โอเค อ่า
ไม่รู้จะไปไหนแล้วเดินกันครบแล้ว
สถานที่สำคัญหลายที่เรามาเองก็ได้มีอีกหน่อยนึงฝั่งนู้นเราไม่ได้เดินไปเพราะมัน
มันคล้ายๆกันหมดนะเป็นแต่พระธาตุคล้ายๆกันหมด
อ่า ใช่
นะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YinFinFood พากินพาเที่ยวด้วยนะครับ ผมกับก๊อฟก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ